ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าถือนะคะ ใบเล็ก ก็ไม่ได้ถึงกับเล็กมากนะคะ คือยังใส่โทรศัพท์ 13 Pro Max ได้นะคะ ตัวนี้นะคะด้านหน้าเขาก็จะเป็นลายซีสีกาแฟนะคะ ตัวตรงนี้เขาจะเป็นหนังดำหูกระเป๋าเป็นหนังดำนะคะ ด้านล่างก็ด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะ ก็จะเป็นหนังดำนะคะ ส่วนตัวตรงนี้นะคะ โลโก้เขาก็จะเป็นโลโก้รุ่นใหม่เนอะสวยงามนะคะ ตามนี้เลย ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ด้านหน้าเขาก็จะเป็นช่องเล็กๆให้หนึ่งช่องนะคะ นี่นะคะ สามารถใส่แบงค์ใส่แบงค์พันใส่แบงค์ก็ต้องเป็นแบงค์แบบพับครึ่งนะแบงค์ยาวไม่ได้นะคะ หรือก็ใส่อะไรเล็กๆน้อยๆได้นะคะ ช่องด้านหน้าเขาก็ ใหญ่พอสมควรนะคะ ส่วนช่องด้านหลังนะคะ เขาก็จะเป็นช่อง โล่งๆเลยนะคะ แบบนี้ เป็นช่องโล่งๆเลยนะคะ แบบนี้ไม่มีอะไรนะ แล้วก็มีช่องใส่บัตรฝั่งนี้ให้2ช่องนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นช่องเล็กๆ แบบนี้นะคะ ให้อีก1ช่องนะคะ ที่ติดอยู่กับด้านข้างกระเป๋าเห็นไหมเอ่ยนี่นะคะ ตัวนี้ก็มีแค่นี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ เวลาปิดกระเป๋าเขานะคะ เขาจะเป็นตัวแม่เหล็กนะดูดแบบนี้นะคะกึ๊ก เขาก็จะเป็นตัวล็อกแบบนี้แค่นั้นนะคะ ไม่ให้โทรศัพท์หลุดออกหรือของข้างในหลุดออกนะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามว่าใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้ไหม กระเป๋าสตางค์ยาวใส่ไม่ได้นะคะ ด้วยความที่ ไซส์ของกระเป๋าสตางค์ยาวนะคะ เขายาวกว่าเนอะเนี่ย ใส่ไม่ได้นะคะ ส่วนกระเป๋าสตางค์สั้นนะ ใบนี้นะคะ ใส่ได้ไหมใส่ได้นะคะ นี่นะคะ ใส่ได้นะ แล้วก็ เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามว่า 13 Pro 13 Pro Max ใส่ได้ไหม เดี๋ยวนุ่นใส่ให้ดูเอาขึ้นมากัน คือเวลาใส่เขาอะไม่สามารถใส่แบบแนวนอน แนวนอนแบบเนี้ย บางที <coughs> นี่นะคะ ถ้าใส่แนวนอนแบบเนี้ย เขาจะตุงข้างนะคะ ไม่แนะนำเวลาใส่มือถือแนะนำให้ใส่แนวตั้งแบบนี้นะคะ ใส่เข้าไปแล้วก็ตัวเนี้ยเขาจะเป็นตัวล็อกอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสามารถใส่ได้นะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีแค่นี้ เดี๋ยวนุ่น ถ้าถือเขาก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวสะพายให้ดูเนอะ เพราะว่าเขาสามารถ สะพายข้างได้นะคะ ตัวสายสะพายเขาก็สามารถถอดเข้าถอดออกได้นะคะ แล้วก็ ตัวสายสะพายเขาอะก็จะเป็นกึ่งโซ่กึ่งหนังเนาะ โซ่ก็ประมาณเท่านี้ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นหนัง ตัวตรงที่เป็นหนังนะคะ สามารถปรับระดับได้ด้วยนะ สะพายแล้วก็ประมาณนี้นะ สวยอะเก๋แคปได้ไหมเนี่ย แล้วก็ ตัวนี้หรอหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาวัดขนาดกันแล้วกันเนาะ ขนาดของใบนี้เดี๋ยวนุ่น วัดความสูงให้นะคะ ความสูงเขาอยู่ประมาณ 6 นิ้วครึ่งนะคะ โดยประมาณนะอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างนะคะ แล้วก็ความกว้างของเขาตรงนี้นะคะ ก็ประมาณ 6 นิ้วครึ่งเหมือนกันนะคะ ตัวฐานกระเป๋าตรงนี้ ประมาณ 2 นิ้วครึ่งนะคะ โดยประมาณ เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามช่องด้านหน้าแน่เลย นุ่นวัดให้เลยแล้วกันนะคะ ช่องด้านหน้านุ่นวัดนันนี้นะคะ ความสูงของช่องด้านหน้าเขาประมาณ 4 นิ้วครึ่งเนาะ แล้วก็ ความกว้างของเขา ก็ประมาณ 4 นิ้วครึ่งเหมือนกันนะคะ ก็ใครสนใจใบนี้ลองดูลองชมได้นะคะ สวยมากนี่ เก๋ถอดสายได้ด้วยนะ นี่ค่ะ